เล่นแมปสปีดโดโจทย์คือ
โจทย์คือชีสชีสชีสน้องชีส
ชีส
โจทย์ชีสเราจะว่าอะไรดีอ๋อรู้แหละว่าพี่จะว่าอะไร
น้องก็รู้ว่าน้องจะวาดอะไร
เอ้ยอย่าว่าตามพี่นะ มันก็ต้องว่าตามกันอยู่แล้วใช่
ใช่ เราต้องวาดตามกันอยู่แล้ว
เราต้องวาดเหมือนกัน
<laughs> คล้ายๆแพนเค้กเลย
ของพี่ดูไม่เหมือนพิซซ่าเลย
น้องเหมือนแพนเค้กมากกว่าพี่
โอ้ เออเดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับถ้าตอนโหวตนะครับน้องผมค้างก็ไม่ต้องเพราะว่าน้อง
ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ
เพราะว่าน้องเน็ตช้ามากนะครับ
ใช่ อืม ระบายสีนะครับ โอนระบายสี ได้เวลาแรงเงาเลย
เฮ้ยทำไมน้องเสียเลยจ้ะ
นี่ไง ระบาย สี นี่แรงเงา โจทย์คือชี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
รู้แล้วว่าจะวาดอะไร อืม วาดเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ ทุกคน ผมส่งแล้วนะครับทุกคน
นี่ส่งแล้วมันกัน นี่อะไรน้อง
<laughs> ว่าไงพี่
เหยียบเลย
อ้าอย่าไปเหยียบน้อง ไม่ ไปเหยียบน้อง
คนที่หนึ่งกับคนที่สามออก คนที่สองก็สวยมากเลย
เหรอ เออสวย สวยจังอ่ะ
มองไม่เห็นเลย
เออว่ะ
ใช่แล้วสวยมาก
ใช่
เมื่อกี้น้องพูดภาษาอีสานทำไม
จีบีดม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 เย็ดเย็ด
โหวตเลย
ใช่แล้ว
ก็นะครับถ้าน้องผมยังค้างอยู่ผมก็จะให้น้องผมดูใครดีวะเนี่ย เอาไปสอง ค้างอยู่เลย
ใช่โอ้ของใครเนี่ยเอาไปหนึ่ง ไม่สวยเลย
ชีสเหลี่ยม
เชื่อชีเหลือง
เอี้ยไปสองสวย
สวยอีหลีสวยมากเลย
ได้พูด น้องพูดภาษาอีสานเลยแล้ว
<laughs> ภาษาอีสาน
เนี่ยของพี่
ไหน โอ้สวย ไปห้าเลย
สวยเหรอ
ใช่มันสวยมากเลยอ่ะถูกต้อง ของใครวะเนี่ย
ไม่ให้นะพี่ไม่ให้
ของใครวะเนี่ยไม่ให้
เอาไปหนึ่ง
ไม่ให้ หนูไม่ให้เลย
นี่ของน้องแม่เลย
ใช่แล้ว
สาม
เย่ นี่ของใครวะเนี่ย
ชีสเหลี่ยมเอาไปหนึ่ง
ไม่ให้
ไม่ให้เหมือนกัน แบตจะหมดแล้วแมทโน้ตบุ๊กจะหมดแล้ว
เวทหนูยังไม่หมด พี่เดืองหนูติดที่สามพี่พี่ติดที่สาม
ที่สอง
ใช่
พี่อยู่ที่สอง
หนูอยู่ที่สาม โจอาจารย์เจ็ด
เป็นไหนท่าโพสพี่
เท่มากเลย
ดู
น้องเพิ่งเล่นไง นี่ครับโจทย์มาแล้ว
โจทย์คือแมว
โอ้แมวน่ารัก โอ้ต้นแมวน่ารักนี่นะ โอ้แมว แมววาดอะไรดี
เฮ้ยหน้าแมวแหว่งไงอะแบบไหนอะ ไม่เคยเห็นแมว
รู้เคยเห็น แมวมันน่ารัก น่าเล็ก น่ารักคล้ายๆหนูเลย มาถึงแมวนะ
เฮ้ยแมวพี่โหดมาก
ชินเดรุ
เฮ้ยแมวพี่โหดเกิน
งูหัง
พี่ว่าแค่หัวพี่ว่าแค่หัว
หนูก็ว่าแค่หัว เหมือนกระต่าย แมวหนูต้องสีดำอยู่แล้ว <laughs> ไม่ แมวหนูต้องเป็นสีฟ้าเท่านั้น
พี่ไม่สวยเลย
หนูสวยอยู่
มาร่วมกันเรียนเราได้
แมวสีฟ้า ไม่น่ารักเลย
แมวพี่ดูโหดมาก
แมวหนูไม่น่ารักเลยอ่ะพี่ ทำยังไงมันน่ารักวะ ทำยังไงมันน่ารักเนี่ย อ่านคอมเมนต์ดู
นี่พี่เสร็จแล้ว ส่งเลย
ส่งเหมือนกันเสร็จแล้ว
มีแค่เราเสร็จสองคน
อืม ใช่ ใช่แล้ว
โอ้ยไม่ใช่สามสามมีคนนี้ด้วย
โอ้ อ๋อ เห็นแล้ว สี่ สี่คนเลยเสร็จอ่ะ
เราจะเล่น
อุ้ยโย่ ปีนป่าไว้ไว้ อ้าพี่หนูจะตกพี่
เอา
หนูตก
เล่นเปียโนดีกว่า
เหรอ
กันเดียวกัน
เออ เนี่ย
เสียงน้องดังแน่นอนเลย นี่ของปี
หนูค้างอยู่ โอ้สวย หนูค้างเห็นชายคนหนึ่ง
ว้าย
สอง สวยกว่าหนูเนี่ย โอ้แมวสี่เหลี่ยม
แมวมาครับเอาไปหนึ่ง
ใช่มันคือแมวไม้ครับ มันเหมือนแมวไม้ครับเลย <laughs> แมวหนูเองแมวหนูนี่
ไก่วะเนี่ย
แมวหนูเอง
วิน่ารักนะ เอาไป
สีเอ้ย
เอาไปสอง
สีเลย สวยกว่าหนูอ่ะ หนูผ่านมาเมื่อกี้ แมวไม่มีตา
อ๋อ อ๋อของน้องอันแมวสีฟ้านะ
อืมตัวนี้ ผู้ชนะ เออพี่เตี
เย้ เฉย
เหมือนเหมือนหนูอ่ะ
พี่ตีได้ไง
เหมือนหมู เหมือนหนูเลยอ่าหนูอยู่ที่โล ไม่ทำไมหนูอยู่ที่โลล่ะ
โอ้ ป๊อปเบเจเลย ป๊อปเบเจเลย
ทำไมหนูอยู่ที่โล
นี่เหยียบหัวเลย
หืม เว
ไม่มีสมอ้ง มันไม่มีสมอง
ไม่มีสมองตรงไหนอะพี่ หนูมีสมองนะ ไม่ใช่ไม่มีสมอง
โจทย์คือ
โจทย์คือ
ดวงตา
ดวงตา โอเคดวงตามันดีอยู่ นะครับตาผม โอ้ยมันพีระมิดเลย นะครับตาผม
ตาพี่ไม่สวยเลย
ตาน้องสวย แต่พี่น่าจะดู ไม่ออก ตามเหมือนพีระมิด
ไม่มีอะไรจะพูดเลยน้อง
ใช่ เอิ่มตอนนี้นะทุกคน ก็เตรียมตัวระบายสีตาได้เลย ระบายเลยอืม กำลังระบายเงี้ยเงี้ย เอ๊ะแล้วมันเสียงรถมอเตอร์ไซค์ อืมระบายระบาย นี่ไง นี่เดี๋ยวลาแรงเงาแล้ว
มีการแรงเงาตาด้วยเลย
ใช่ ใช่เลย
ของพี่เสร็จแล้วส่งเลย
น้องๆยังไม่เสร็จ
มีพี่คนเดียว
เดี๋ยวชาร์จแบบแป๊บ อืม เสียบแล้วก็เตรียมตัว เสียบ อืม แบตเข้าแล้ว โอ้โอค้าง ระบายต่อ
ใครวะ
หนูเสร็จแล้วส่งเลย ให้พี่ พี่ไปทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะ
มาเล่น
หนูหัวเหลี่ยมด้วยอ่ะ
ของใคร
หนูค้างน่ะ
ของพี่
โอ้นั่นมันยูนิคอร์นพอนี่สวยอะไปสีเลย
เวอร์ เวอร์เกิน
โอ้
สองไม่สวย
สอง โอ้ไม่นั้นแหละ ดูสิมีอะไรซื้อว่า ไม่มีอะไรซื้อเลยอ่ะโอ้ช่วย
สาม
อะไรเนี่ยจุด สามบัว
ของไก่วะเนี่ย
ของไก่วะเนี่ยเห็บหมา
สอง
อะไรวะเนี่ย
ดวงตาเห็นงู
ฮะอะไรวะเนี่ย
ของน้องกันแน่นอน
ใช่แล้วพี่ปาล์ม สวยไหม
เอาไปสอง ดูเฉยๆ ดวงตาพิมพ์อู้ สาม
ช่วย สามบัว โอ้นี่มันดวงตาใครวะเนี่ย
เอาไปสอง
สาม สามเลย
ลมเหนือพัดปิว
ก็คือ